ทางชันๆดูสวนครับ โอ้โหชันมาก
แค่มองตาก็เข้าใจ เนิ่นนานแล้ว
มะเขือเทศแม่โขงครับผมวันนี้เราจะมาบรรทุกมะเขือเทศ นะครับจากบ้านแม่โขงนะครับระยะทางกว่า หกสิบกิโลเมตรนะครับผ่านเส้นทาง ตำบลแม่หลองอำเภออมก๋อยนะครับไปส่งที่อมก๋อย นี่มากับเจ้าอีซู นะครับอีซูสองคันครับพาคันนี้มาด้วยนะครับ อันนี้เราจะมาบรรทุก สักหนึ่งลำนะครับเสมอกระบะ มาดูกันนะครับ
ที่ เธอกับฉัน ผูกพันจนเหมือนเพื่อนที่วางใจกันเสมอมา
เราผ่านอะไรมาด้วยกัน ไม่ว่ารอยยิ้มหรือคราบน้ำตา วันที่เธอนั้นมีความสุข อิซูซุสุขยิ่งกว่า ไม่ว่าเธอจะมีฝันใด อิซูซุจะสู้ไปพร้อมเธอ
จากเหนือจรดใต้ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ เราจะไปด้วยกันเสมอล้อหมุนวิ่งชิวไปอย่างที่ใจฝัน เร่งเครื่องความหวังและมุ่งไปข้างหน้า อิซูซุขอเป็น
นี่มาสวนที่หนึ่งครับจำนวนหกสิบกว่าตะกร้า เดี๋ยวจะไปอีกสวนหนึ่งครับ นี่ครับ แหนบไม่ยุบแหนบไม่ยุบครับ โอ้โหเหลือเหลือเหลือ
พลังที่พา เธอไปถึงฝัน ล้อหมุนวิ่งชิวเข้าเกียร์
ตอนนี้เรามาสวนที่สองครับ นี่เลย เตรียมขนขึ้น คันที่สองครับคันที่หนึ่งไปหกสิบกว่าตะกร้า คันที่สองเดี๋ยวเตรียมขนขึ้นครับ
ไว้สู้สู้คนไทยสู้ไปด้วยกัน อิซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทาง เคียงข้างความฝันคนไทย
นะครับเมื่อเสร็จแล้วก็ต้องรีบกลับเพื่อทำเวลาไปให้ถึงอมก๋อยก่อนมืดค่ำ เพื่อให้ทันรถขนส่งไปยังสถานีปลายทางภาคกลางภาคใต้ ตอนนี้ก็เร่งเครื่องเต็มที่ครับ ขึ้นมาเนิน ชันๆล่องลึกๆ จกล้อไปแล้วครับโอ้โห แรงเหลือๆครับแรงเหลือๆอีซูซุ ดันดอยครับอีซูซุดันดอย แรงเหลือๆหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า สู้ทุกเนินครับ สู้ทุกงาน สู้ทุกเนิน บางจุดก็มีการเกรดไถนะครับ ทางอบต.หน่วยงานท้องถิ่นก็ได้มาเกรดไถทางเพื่อให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องในพื้นที่ มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนะครับ มีการพัฒนาขึ้นไป ทุกๆปีนะครับ เส้น แม่โขงแม่หลองอมก๋อยครับ ตอนนี้ครับชั่วโมงเร่งด่วนครับ ออกจากสวนเสร็จแล้วจะค่ำมืด ต้องเร่งกลับ อมก๋อยครับไปทางอีกยาวไกล วันนี้เรา บรรทุกมาร้อยกว่าตะกร้าครับ สองคัน ขาลงหดโหดครับ ขาลงหดโหด ฝุ่นเยอะๆหนาๆฤดูนี้ก็จะฝุ่นเยอะหน่อย นะครับกำลังมีการเกรดไถทางใหม่ๆครับ นี่ครับถ้าฝนตกลงมานี่ลื่นแน่นอนครับ วันนี้ครับอีซูสองคันครับสองคันบรรทุกมะเขือเทศ ในเขตตำบลนาเกียนครับผมบ้านแม่โขงครับ ผ่านเส้นทางป่าเขาลำเนาไพร จะเป็นทางออฟโรดยากลำบากครับ แต่อีซูไปได้ทุกที่ครับ สายลุยไปได้ทุกที่ครับ
ไม่ว่าเธอจะมีฝันใด อีซูซุจะสู้ไปพร้อมเธอ จากเหนือจรดใต้ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ เราจะไปด้วยกันเสมอล้อหมุนวิ่งชิวไปอย่างที่ใจฝัน เร่งเครื่องความหวังแล้วมุ่งไปข้างหน้าอีซูซุขอเป็นพลังที่พา เธอไปถึงฝัน ล้อหมุนวิ่งชิวเข้าเกียร์แน่วแน่ไว้ สู้สู้คนไทยสู้ไปด้วยกันอีซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทางเคียงข้างความฝันคนไทย อีซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทางเคียงข้างความฝันคนไทย
จะเป็นเพื่อนร่วมฝัน เคียงข้างคนไทย
อีซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทาง เคียงข้างความฝันคนไทย
นี่เราเดินทางใกล้จะถึงบ้านแม่หลองแล้วครับจากแม่โขงมาครับ ฝนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ใกล้จะค่ำแล้วครับต้องทำเวลาก่อนถึงอมก๋อยครับ เพื่อจะส่งล่อง ล่องใต้นะครับล่องไป ภาคกลางต่อไปนะครับมะเขือสดๆจากสวนอมก๋อย บรรทุกโดย อีซูซุ สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ อีซูซุ สองพันยี่สิบสี่ นะครับทั้งตัวใหม่และตัวเก่าวันนี้มันลุยสองคัน พื้นที่อมก๋อยนั้นก็จะมีการเพาะปลูกมะเขือเทศเป็นจำนวนมาก นะครับ พื้น ดินจะเหมาะแก่การปลูกมะเขือเทศ นะครับรถที่พี่น้องเกษตรกรใช้นะครับก็จะเป็น รถอีซูซุนะครับนิยมใช้กันเยอะพอสมควรนะครับ อีซูซุหัวเดียวสปาร์ค สี่คูณสี่ เครื่อง สามพัน นะครับ แรงแบบสั่งได้ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร นะครับตอนนี้ก็มีการ ผลิตเพิ่มเป็นรุ่นเกียร์ออโต้นะครับในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับท่านที่ท่านผู้ชมได้ชมไปนะครับเป็นคลิป ตัว สามพัน เกียร์ออโต้นะครับ ตอนนี้เรา พาเจ้าตัวเกียร์ธรรมดามาครับหกสปีดครับ โอ้ลื่นๆครับลื่นๆโอ้โห กำลังทำทางใหม่ๆครับ นี่ครับโอ้โห โอ้โห จมไปครับจมไปครับโอ้โห นี่เราก็เดินทางมาถึงบ้านแม่หลองแล้วนะครับ เจ้าอีสุสองคันนะครับสายลุยวันนี้ บรรทุกมะเขือมา ร้อยกว่าตะกร้าครับ นะครับโอ้โหทางโหดๆครับ ฝุ่นเยอะๆลื่นๆนี่เป็นยางสองหกห้า เจ็ดศูนย์ขอบสิบหกนะครับ ยางเนื้อยางเยอะหน่อยนะครับ ส่วนคันนี้ขาประจำนะครับลุยป่าลุยดอยนะครับก็ใช้สอง สองสี่ห้านะครับเจ็ดห้าของ มักซิสนะครับ นี่ครับ สายซิ่งครับสายซิ่งครับคันนี้ สองพันยี่สิบสองครับผม กับตัวสองพัน ยี่สิบสี่ ตอนนี้เราก็ เลยหมู่บ้านแม่หลองมาแล้วนะครับกำลังขึ้นดอย แม่หลองครับ ดอยยาวๆทาง ก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนกรีตแล้วครับแต่ว่าเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน ทางแม่หลองตำบลแม่หลองนะครับชื่อเดิมเป็นตำบลสบโขง ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีครับเริ่มจะค่ำแล้วนะครับ เริ่มจะค่ำมืดแล้ว ต้องกลับไปอมก๋อยครับอีกประมาณชั่วโมงครับ ขึ้นดอย ขึ้นดอยแม่หลองครับ เป็นทางที่คดเคี้ยวยากลำบาก นะครับแต่ว่ามีคอนกรีตบ้างแล้วนะครับ ครับโอ้โหค่ำมืดเย็นย่ำค่ำ โอ้ยหลายชั่วโมงครับกว่าจะถึงโกดังอมก๋อยครับ นี้ อีซูซุ
แค่มองตาก็เข้าใจ
บรรทุก มะเขือเทศ
เนิ่นนานแล้วที่
นะครับ โอ้ยการเดินทางที่แสนยาวไกลครับ
พัน
นี่ก็มาถึงโกดังไปที่เรียบร้อยนะครับผมสองคันครับร้อยกว่าตะกร้า
เสมอมา
โอ้โห
เราผ่านอะไรมา
ตอนนี้ครับ กำลังขนมะเขือลงที่โกดังครับ
ไม่ว่ารอยยิ้ม
จบงานปิดจ็อบวันนี้ครับ
ตา วันที่เธอนั้นมีความ
นี้ เลี้ยงลุยเองครับเลี้ยงลุยเอง
อิซูซูสุขยิ่งกว่า ไม่ว่าเธอจะมีฝันใด อีซูซูจะสู้ไปพร้อมเธอ